เสียงอ่านหนังสือ วิถีสู่ธรรมชาติ เล่มหนึ่ง เกษตรกรรมและสำนึกใหม่ในโลกตะวันตก มาซาโนบุ ฟุกุโอกะ ผู้เขียน นวลคำจันผาผู้แปล เป้าหมายสูงสุดของเกษตรกรรมไม่ใช่การเพาะปลูกพืชผล แต่คือการบ่มเพาะความสมบูรณ์แห่งความเป็นมนุษย์ ภาคหนึ่ง อเมริกาเป็นดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์จริงหรือ บทที่หนึ่ง ทำไมแคลิฟอร์เนียจึงกลายเป็นทะเลทราย ตอนที่หนึ่ง ทิวทัศน์เหนือหมู่เมฆ ในเดือนกรกฎาคมและสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ชาวนาญี่ปุ่นผู้ยังไม่เคยย่างเท้าออกนอกประเทศของตัวเองเลยก็มีโอกาสได้ไปเยือนอเมริกา แม้เขาจะไม่ได้ตั้งความหวังอะไรมากนักในการไปอเมริกา แต่เขากลับพบว่าการเดินทางครั้งนี้น่าประทับใจมากทีเดียว ผมยังไม่เคยนั่งเครื่องบินมาก่อน และไม่รู้ว่าการไม่เคยนั่งเครื่องบินมาก่อนจะมีผลอย่างไร เมื่อผมได้มาอยู่เหนือพื้นดิน สามหมื่น ฟุตเป็นครั้งแรก ผมมองสิ่งต่างๆได้ในขอบข่ายที่กว้างขวางขึ้นนิดหน่อย วันนี้ผมจึงอยากจะพูดอะไรสักเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องที่สำคัญ ผมขึ้นเครื่องบินด้วยความคาดหวังว่าตัวเองคงจะรู้สึกคล้ายๆซุนโงกุล หรือเฮ่งเจีย นักรบวานรในตำนานจีนกำลังเหาะอยู่เหนือหมู่เมฆ ผมคิดว่าประสบการณ์นี้คงน่ารื่นรมและอาจจะตื่นเต้นด้วยซ้ำ เมื่อผมอยู่บนเครื่องบินผมพบว่าทิวทัศน์เหนือก้อนเมฆก็น่าประทับใจดี แต่เวลามองออกไปนอกหน้าต่างผมกลับไม่เห็นอะไรอยู่เบื้องล่างเลย และจะรู้สึกว่าเครื่องบินเหล็กเล่าลำนี้ลอยอยู่ในอากาศเฉยๆไม่มีความรู้สึกเหมือนกับได้เหาะเลย สิ่งเดียวที่ทำให้เรารู้สึกว่ากำลังเคลื่อนที่ก็คือกลุ่มเมฆลิบๆพากันลอยเข้ามาหา ถ้าบรรยากาศจะเป็นอย่างนี้ต่อไปผมก็คงไม่เสียความรู้สึกแต่อย่างใด แต่พอเวลาผ่านไปได้ครู่หนึ่ง ก็ถึงเวลาปิดหน้าต่างและฉายภาพยนตร์สำหรับเที่ยวบินนั้น ซึ่งเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับแก๊งอิทธิพล ทำให้ผมรู้สึกราวกับเขายกเอาชีวิตประจำวันขึ้นมาไว้บนเครื่องบิน และเหมือนกับพวกเรากำลังนั่งดูภาพยนตร์อยู่ที่ห้องนั่งเล่นของเราเอง ผู้โดยสารทุกคนนั่งดูภาพยนตร์ด้วยสีหน้าแสดงความเบื่อหน่าย ผมแอบแหวกที่บังตานิดหนึ่ง และมองออกไปข้างนอกเนื่องจากผมมองลงมาจากที่สูงมาก จึงคิดว่าตัวเองน่าจะชื่นชมกับภาพที่เห็นข้างนอกแต่ผมไม่ได้รู้สึกเช่นนั้นเลยแม้แต่น้อยนิด ผมกลับรู้สึกเหมือนกบที่ถูกจับโยนออกมาจากสนาม หรืออาจจะเหมือนแกะที่ถูกจับใส่ไว้ในกรงและกำลังถูกพาไปที่ไหนสักแห่ง การประดิษฐ์เครื่องบินที่สามารถบินเหนือน่านน้ำแปซิฟิกได้เก้าชั่วโมงเต็มๆเช่นนี้ มักทำให้เราอดรู้สึกขึ้นมาไม่ได้ว่าวิทยาศาสตร์เอาชนะธรรมชาติได้จริงๆ แต่ก็ยังสงสัยไม่หายว่ามนุษย์เอาชนะธรรมชาติได้จริงหรือ ผมมีความรู้สึกว่าธรรมชาติกำลังมองอยู่ด้วยสายตาที่ไม่สนใจใยดี จากสถานที่ห่างไกลที่ไหนสักแห่ง หากพระเจ้ามีตัวตนจริง ผมรู้สึกว่าบนท้องฟ้าที่อยู่เหนือพื้นดินขึ้นไป สามหมื่น ฟุตจะเป็นเวทีเผชิญหน้ากันระหว่างธรรมชาติ มนุษย์ และพระเจ้าได้เป็นอย่างดี ความคิดนี้ทำให้ผมตื่นเต้นและครุ่นคิดมาตลอดทางจนถึงซานฟรานซิสโก เมื่อเครื่องบินมาถึงท่าอากาศยาน ซานฟรานซิสโก สิ่งแรกที่กระตุ้นให้ผมเกิดความสงสัยขึ้นมาทันทีก็คือ ทิวทัศน์ต้นไม้ที่ยืนต้นเดี่ยวๆอยู่บนผืนดินสีเหลืองอ้างว้าง ภาพนี้ขัดแย้งอย่างรุนแรงกับภาพต้นไม้และพืชพันธุ์เขียวชอุ่มที่เราเห็นในญี่ปุ่น ช่างเป็นภาพที่แปลกจริงๆ เมื่อมองออกไปจากหน้าต่างรถขณะที่รถแล่นออกมาจากสนามบินไปยังเมืองเบิร์กเลย์ ผมสังเกตเห็นภูเขาตลอดทางเป็นพื้นทรายสีทึมๆเหมือนกัน หน้าดินถูกชะออกไปหมดเหลือแต่หินโล่งเตียน เมื่อผมถามถึงเรื่องนี้ก็ได้รับคำตอบว่า ทำไมแคลิฟอร์เนียจึงกลายเป็นทะเลทราย ในอดีตภูเขาเหล่านี้ถูกขุดทำเหมืองแร่มังกานีสจึงมีสภาพดังที่เห็นกันอยู่ ซึ่งเป็นคำอธิบายที่ยังไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่ เย็นวันนั้นผมพักที่เบิร์กเลย์ และวันรุ่งขึ้นมีผู้พาผมไปเดินชมบริเวณมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียและสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆ ที่ราบแคลิฟอร์เนียเป็นผืนดินสีเหลืองที่แห้งแล้งทอดยาวเหยียดสุดลูกหูลูกตา ไม่ว่าเราจะนั่งรถผ่านไปสักกี่ชั่วโมงก็ตาม ทิวทัศน์ก็ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเลยแม้แต่น้อย ผมรู้สึกประหลาดใจที่เห็นหญ้าปกคลุมที่ราบกลายเป็นสีเหลืองอำพันแทนที่จะเป็นสีเขียว ผืนดินที่นี่มีคุณภาพแย่มากและหญ้าส่วนใหญ่ที่ขึ้นปกคลุมคินมักเป็นหญ้าที่ใช้เลี้ยงสัตว์ เช่นหญ้าฟ็อกเทลและบาเล่ป่า ต้นไม้หลากชนิดที่มักพบตามทะเลทรายขึ้นเป็นหย่อมๆกระจัดกระจายอยู่เหนือพื้นที่ราบสีเหลือง จู่ๆเราก็จะเห็นไร่มะเขือเทศหรือพืชเศรษฐกิจชนิดอื่น เป็นไร่ขนาดใหญ่กว้างหลายร้อยเอเคอร์สลับขึ้นมาเป็นครั้งคราว แต่ไร่เหล่านี้เป็นไร่ชลประทาน สถานที่ไหนก็ตามที่มีต้นไม้สีเขียว สถานที่นั้นจะต้องได้รับน้ำจากการชลประทานเสมอ ถ้าขาดน้ำจากการชลประทานไร่นาก็จะกลายเป็นทุ่งหญ้าแห้งแล้ง เมื่อนึกถึงการเลี้ยงวัว ผมคาดว่าวัวที่เลี้ยงจะถูกปล่อยให้เล็มหญ้าอย่างสบายใจในทุ่งหญ้าสีเขียวบนเนินเขาที่ไล่กันเป็นลูกคลื่น แต่ความจริงกลับไม่เป็นเช่นนั้น หญ้าสีเขียวจะขึ้นอยู่ในผืนนาแห่งเดียวเท่านั้น และวัวก็ถูกปล่อยให้เล็มหญ้าอย่างเชื่องซึมท่ามกลางทุ่งหญ้าสีเหลืองที่แห้งผาก ในขณะเดียวกันที่เบิร์กเลย์และมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียปูลาดไปด้วยพื้นหญ้าสีเขียวหนา ตัวเมืองจัดเป็นสถานที่ที่สวยงามมาก แต่ความงดงามจากสนามหญ้าสีเขียวที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แต่เกิดจากต้นไม้ที่ได้รับการปกป้องดูแล นี่ไม่ใช่สีเขียวที่เกิดตามธรรมชาติ ผมยังสงสัยอยู่ไม่หายว่าสิ่งที่ผมเห็นอาจจะไม่ใช่สภาพที่แท้จริงของแคลิฟอร์เนียก็ได้ ผมจึงใช้เวลาทั้งวันเที่ยวชมสวนพฤกษศาสตร์ดึกดำบรรพ์และสวนสาธารณะ เพื่อดูพันไม้ที่ขึ้นอยู่ในแคลิฟอร์เนียเมื่อนานมาแล้ว เวลา สี่สิบ วันที่ผมอยู่ในอเมริกานั้นส่วนใหญ่จะหมดไปกับ การสังเกตหญ้าที่ผมเหยียบอยู่ใต้เท้าเสียมากกว่า ระหว่างที่เดินทางผ่านเทือกเขาตามพรมแดนซานฟรานซิสโก บางครั้งเราก็พบป่าโปร่งขนาดใหญ่ที่มีแค่ต้นยูคาลิปตัส ต้นไม้ขนาดใหญ่ที่พบทั้งหมดล้วนเป็นต้นยูคาลิปตัสทั้งนั้น ต้นไม้ชนิดนี้ไม่ใช่พืชพื้นเมืองของแคลิฟอร์เนียมันมาจากออสเตรเลียต่างหาก สาเหตุที่ต้นยูคาลิปตัสขึ้นหนาแน่นในบริเวณนี้ก็คือ ที่นี้ไม่มีต้นไม้พื้นเมืองอเมริกันอยู่เลย ผมสงสัยว่าต้นคริปโตเมเรีย ต้นชีด้าญี่ปุ่น และสนไซเปรสที่ขี้อยู่ในมหาวิทยาลัย เป็นพืชที่ขึ้นมาแต่ดั้งเดิมหรือเปล่า พอพ้นจากเขตเมืองมาผืนดินก็กลับเป็นสีเหลืองอ้างว้างอีกครั้ง ซานฟรานซิสโก เบิร์กเลย์และลอสแอนเจลิสเป็นเสมือนเกาะเทียมที่ขึ้นอยู่กลางทะเลทราย ผมประหลาดใจที่พบพืชพื้นเมืองญี่ปุ่นหลายชนิดขึ้นอยู่ท่ามกลางต้นหญ้าในผืนดินแห้งแล้งแห่งนี้ ทำให้ผมสงสัยว่านี่หมายความว่ายังไงกันแน่ วันรุ่งขึ้นมีคนพาผมไปชมสถานที่แห่งหนึ่งชื่อศูนย์ปฏิบัติเซนบนชายฝั่งซานฟรานซิสโก ผู้ที่ตั้งสถานที่นี้ขึ้นก็คืออาจารย์เซนชุนเรียวชูชูโรชิจากญี่ปุ่น และมีชาวอเมริกันเป็นผู้ดำเนินงานต่อมา ขณะที่ผมไปเยี่ยมชมนั้นศูนย์ปฏิบัติเซนมีสมาชิกทั้งหมด สี่ร้อย คน ในจำนวนนี้มีพระทั้งชายและหญิงรวม สี่สิบ รูปอาศัยอยู่ที่ศูนย์ พระทั้ง สี่สิบ รูปนี้ทำสมาธิในตอนเช้าและตอนเย็นเวลาที่เหลือก็ใช้ทำสวนผักเล็กๆ ขนาดครึ่งเอเคอร์ประมาณหนึ่งไร่หนึ่งงาน ไว้ปลูกพืชสวนครัวกินเอง ผมสงสัยว่ามีวัดเซนในญี่ปุ่นกี่แห่งกันที่ยังปลูกพืชไว้ทำอาหารกินเอง แต่มีคนบอกผมว่าอเมริกามีศูนย์ปฏิบัติเซนเหมือนศูนย์แห่งนี้อยู่หลายสิบแห่ง สมาชิก ซี โอ โอ คนนี้มีทั้งคณะทำงานนักศึกษาและคนอื่นๆที่มาช่วยทำงานระหว่างมาฝึกปฏิบัติเซนที่นี่ บางคนก็มาพักอยู่หนึ่งคืนหรือนานกว่านั้น มาตั้งแคมป์และทำงานในไร่ การแสวงหาแนวคิดและแสวงหาความรู้แจ้งของคนที่นี่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับชีวิตในไร่ ผมเฝ้าดูผู้คนที่นี้ด้วยความประทับใจยิ่ง ผู้คนที่ศูนย์แห่งนี้ทำไร่ด้วยวิธีเกษตรอินทรีย์พืชที่ปลูกส่วนใหญ่จะเป็นพวกเครื่องเทศชนิดต่างๆ มีผักเพียงไม่กี่ชนิดสวนที่ใช้ปลูกพืชอยู่ในหุบเขาล้อมรอบด้วยต้นยูคาลิปตัส บริเวณรอบนอกของแถบนี้มีแต่ภูเขาหัวโล้นสีเหลืองแหงผากล้อมรอบอยู่ทุกด้าน ผืนดินในภูเขาเหล่านี้รกร้างและมีแต่ต้นฟอกเทลขึ้นปกคลุมพื้นที่เกือบทั้งหมด มีพืชสีเขียวแซมอยู่นิดหน่อยแต่ก็เป็นเพียงพุ่มไม้เล็กๆที่ไม่สูงไปกว่าห้าหรือหกฟุต และมีลักษณะเหมือนต้นไม้ในทะเลทรายมากกว่าอย่างอื่น ไม่มีต้นไม้ที่ใช้ประโยชน์ได้ขึ้นอยู่ในบริเวณนี้เลย มีคนถามผมว่าที่ดินในหุบเขาสามารถปลูกข้าวได้หรือเปล่า และวิธีที่เขาใช้ปลูกผักกันอยู่เป็นวิธีที่ถูกต้องหรือยัง เมื่อผมขอดูอุปกรณ์ทำสวนที่เขาใช้กัน ผมพบว่าอุปกรณ์เหล่านี้ได้รับการประดิษฐ์ขึ้นให้เหมาะสมกับกำลังกายของชาวอเมริกัน ทั้งจอบเสียมและเครื่องมืออื่นๆล้วนไม่มีประสิทธิภาพ ผมจึงแสดงวิธีที่เหมาะสมในการใช้เครื่องมือพวกจอบและเคียวให้ผู้คนที่นั่นดูเป็นตัวอย่าง แต่สิ่งที่สะกิดใจผมก็คือสวนผักที่นี่ปลูกผักน้อยชนิดจริงๆ ผมยังประหลาดใจอยู่ไม่หายว่า เทือกเขาสีเหลืองที่มีแต่ดินคุณภาพเลวเป็นธรรมชาติที่แท้จริงของแคลิฟอร์เนียหรือไม่ ผมจึงตรวจดูต้นหญ้าที่ขึ้นอยู่ข้างถนนระหว่างทางไปชายฝั่ง ผมพบพืชชนิดหนึ่งที่อยู่ในตระกูลเดียวกับรอนพบุรุษของหัวไชเท้าป่าของญี่ปุ่น ขึ้นอยู่ท่ามกลางหญ้าสีเหลืองและผมพบวัชพืชที่ขึ้นอยู่ทั่วไปในญี่ปุ่นด้วย ระหว่างทางไปยังชายหาดผมเห็นบริเวณหนึ่งบนภูเขาทางด้านขวาของผมปกคลุมไปด้วยป่าสีเขียว เมื่อห้าสิบปีที่แล้วมีต้นไม้ชนิดที่คล้ายคลึงกับสนญี่ปุ่นขึ้นอยู่ในบริเวณนั้น ทุกวันนี้บริเวณดังกล่าวเป็นเขตที่อยู่อาศัยของผู้มีฐานะดี ภูเขาทางด้านซ้ายของผมกลับเป็นทะเลทรายที่ไม่มีต้นไม้ขึ้น ต้นไม้ที่นี่ขึ้นอยู่ในภูมิอากาศอย่างเดียวกัน แต่ด้านหนึ่งเป็นเขตกว้างใหญ่ที่อุดมไปด้วยต้นไม้เขียวชอุ่ม ในขณะที่อีกด้านหนึ่งเป็นทะเลทรายนี่เป็นเพราะอะไรกันแน่ ผมสรุปได้ว่าเดิมที่แคลิฟอร์เนียไม่ได้เป็นทะเลทรายแต่อย่างใด จะต้องมีอะไรบางอย่างมาทำให้ที่แห่งนี้เกิดความแห้งแล้งขึ้น ถ้าเป็นเช่นนั้นแสดงว่าเรายังมีโอกาสที่จะฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของสถานที่นี้ขึ้นมาใหม่ ผมเฝ้าสงสัยว่าเหตุไฉนปรัชญาของผู้คนจึงได้หมุนเร็วเสียยิ่งกว่าการแปรเปลี่ยนของฤดูกาล ธรรมชาติไม่ได้เปลี่ยนแปลงแม้ว่าวิธีการมองดูธรรมชาติจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายจากยุคหนึ่งสู่ยุคหนึ่ง